สวัสดีครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวสีขาวดำตัวนี้นะครับ เป็นของคุณบำรุงครับ กทม ส่งเข้ามานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเสียในภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับ ดี ซี to เอ ซี ถ้าจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องได้ครับ จะขึ้นโค้ด ศูนย์เก้า ครับ ไม่งั้นก็ขึ้น บี พี เพราะว่าแบตเตอรี่ตัด มันจะมีหลายๆสาเหตุนะครับที่จะแจ้งให้ทราบที่หน้าจอนะครับ เป็นรุ่น Victor Max ขีด สิบจุดสอง KW ครับ หนึ่งหมื่นสองร้อย วัตต์ ตัวนี้ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ครับ ตอนนี้ผมต่อแผงโซล่าเซลล์นะครับ เข้าด้าน พี วี หนึ่ง แล้วก็มี เอ ซี in เอ ซี out ครับ มีแบตเตอรี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าหน้าจอเป็นยังไง โลโก้ด้านบนนะครับ เป็นรูปสวิตช์ power แบบนี้ครับ เวลามันเป็นสีแดงนะครับ ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่อยู่ครับ ถ้าเป็นสีชมพูก็คือใช้ไฟจากแผง ถ้าเป็นสีฟ้าก็คือมันบายพาสการไฟฟ้าครับ แบตเตอรี่มันหมดแล้ว หรือว่าจะใช้งานแบบผสมไฟครับ ก็จะเป็นสีฟ้าอยู่ตลอดเวลา เครื่องนี้ก็ใช้อะไหล่เบอร์ใหญ่ที่เรามีนะครับ เราใช้เป็นเบอร์ของโรงงานเลยครับ เปลี่ยน ไอ จี บี ที ไปสามตัว มอสเฟต อีกสิบสามตัวครับ ใช้รุ่นนี้นะครับ จะใช้ มอสเฟต อยู่ที่ ยี่สิบ ตัวนะครับ กับ สิบจุดสอง กิโลวัตต์ แล้วก็มีอะไหล่ตัวเล็กๆ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอไม่ขึ้นอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาตั้งปิดไว้นะครับ นี่พอกดก็ขึ้นมาทันที แสดงแรงดันแบตเตอรี่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ครับ ใช้โหลดอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบแปด วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ ยี่สิบสาม แอมป์ เข้าไปดูการตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งเป็นโหมด เอส บี ยู ครับ ตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ เจ็ดสิบ แอมป์ ครับ ไม่รู้ว่าใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ใครใช้แบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์ ให้ตั้งที่ สี่สิบ ครับ ใครใช้แบตเตอรี่ สามร้อย แอมป์ ให้ตั้งที่ ห้าสิบ ใครใช้แบตเตอรี่ สี่ร้อย แอมป์ นะครับ ก็ไปทีละนิดนะครับ อยู่ที่ หกสิบ แอมป์ ตามที่บอกนะครับ การตั้งค่าชนิดของแบตเตอรี่ครับ เขาตั้งเป็น แอล ไอ บี นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตั้งสื่อสารอะไรต่างๆครับ หรือว่าไม่ได้ตั้งค่าใดๆนะครับ นะ ผมจะตั้งให้เป็น use นะครับ ก็คือตั้งค่าใช้งานเองเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจสายสื่อสารอะไรต่างๆ ข้ามไปนะครับ เมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ เขาตั้งไว้ที่ สี่สิบเก้า ครับ เมนูสิบสอง ตั้งไว้ที่ ห้าสิบสอง เวลาแบตเตอรี่ต่ำจนถึง สี่สิบเก้า ให้บายพาสการไฟฟ้าครับ เวลาเช้ามามีไฟจากแดด มีการชาร์จลงแบตเตอรี่แรงดันแบตถึง ห้าสิบสอง ให้กลับมาใช้ไฟจากแบตและแผงโซลาร์เซลล์ครับ เมนูที่ สิบสอง กับ สิบสาม ไม่ควรตั้งใกล้กันนะครับ ถ้าตั้งแบบนี้ก็ถือว่าใกล้กันอยู่ครับ สี่สิบเก้า กับ ห้าสิบสอง ขอหนีไปอีกนิดนะครับ มันจะมีปัญหาตอนที่แบตเตอรี่ต่ำแล้วนะครับ ถ้าเราใช้โหลดเยอะๆ แรงดันแบตเตอรี่จะลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ มาแตะเมนูที่ สิบสอง คือ สี่สิบเก้า โวลต์ บายพาสการไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ พอบายพาสการไฟฟ้าปุ๊บ แรงดันแบตเตอรี่มันจะเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเพิ่มขึ้นมาแตะเมนูที่ สิบสาม คือ ห้าสิบสาม มันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งครับ อย่าง อย่างเช่นสายแบตเตอรี่ที่ใช้อยู่นะครับ ทำให้แรงดันของแบตเตอรี่ตกได้นะครับ ถ้าสายเส้นเล็ก เวลาใช้โหลดเยอะๆ แรงดันแบตเตอรี่มันจะตก แล้วมาแตะเมนูที่ สิบสอง นะ เครื่องมันนึกว่าแบตเตอรี่ต่ำแล้วนะครับ มันเลยบายพาสการไฟฟ้า พอแบตเตอรี่ไม่มีโหลดครับ แรงดันแบตเตอรี่จะเด้งขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าสายแบตเตอรี่อาจจะเส้นเล็กครับ สำคัญมากสายแบตเตอรี่ มาแตะเมนู สิบสาม แล้วนะครับ มัน มันจะสลับไปสลับมาแบบนี้ทั้งคืนนะครับ นะ ถ้าตั้งค่าใกล้กันแล้วก็สายแบตเตอรี่เส้นเล็กจะเจอปัญหานี้ครับ เสียงปิดไว้นะครับ ผมจะเปิดก่อนครับ ไฟหน้าจอเขาก็ปิดไว้นะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่ามันมืดครับ ผมเปิดไว้ครับ ข้ามไปเมนูที่ ยี่สิบหก นะครับ นะ เขาตั้ง แรงดันชาร์จไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เมนู ยี่สิบเจ็ด นะครับ เขาตั้งโวลต์ลอยไว้ที่ ห้าสิบหก ครับ แปลว่ามีการชาร์จ มันจะเต็มที่ ห้าสิบหก โวลต์นะครับ ไม่รู้ว่าใช้แบตเตอรี่ชนิดไหน ข้ามไปครับ เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ต่ำตัดชัตดาวน์ครับ เวลามีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่นะครับ แล้วไฟฟ้าดับนะครับ มันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่อีกรอบนึงครับ ถ้าไฟฟ้ายังไม่มาครับ แรงดันแบตเตอรี่ต่ำลงไปเรื่อยๆ จนถึง สี่สิบหก โวลต์ เครื่องจะปิดให้ทันทีนะครับ แต่ถ้า ไฟฟ้ามาอีกนะครับ ในขณะที่แบตเตอรี่ยังไม่หมดครับ มันก็จะกลับไปบายพาสเหมือนเดิมครับ แล้วก็เมนูที่ สามสิบเจ็ด ให้ตั้งเป็น off นะครับ เอาละ ตั้งค่าถูกต้องละ เสียงมาละ โหลดก็ยังค้างอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ วัตต์ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ ยี่สิบสาม แอมป์ครับ ผมจ่ายไฟเข้าด้าน เอ ซี in นะครับ ถ้าตั้งค่าถูกต้องครับ มันจะมีไฟจากการไฟฟ้ามารออยู่เฉยๆครับ จะยังไม่ใช้ไฟฟ้า จะใช้ไฟฟ้าก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำนะจนถึงค่าที่เราตั้งไว้เท่านั้นครับ จำไว้นะครับ Hybrid Off Grid ครับ จะใช้ไฟจากการไฟฟ้าเป็นอันดับสุดท้ายครับ ที่เห็นมันโชว์อยู่แบบนี้มันมารออยู่ครับ ยังไม่มีการเชื่อมต่อใดๆ ดูที่ลูกศรรู้เลยนะครับ ว่ามันทำงานยังไง จะเห็นว่าตอนนี้ไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องครับ ชี้ไปยังโหลดรูปบ้านนี่นะครับ มันแปลงไฟจากแบตเตอรี่ ห้าสิบห้าจุดสี่ โวลต์เข้าเครื่องครับ แปลงออกมาเป็นไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์เพื่อจ่ายเข้าบ้านนะครับ เป็นไฟบ้านใช้งาน ที่ แปดร้อยเก้าสิบหก วัตต์ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ มันแสดงเท่านี้ ถ้าผมจ่ายไฟเข้าด้านแผง เมื่อแผงจ่ายให้โหลดเพียงพอนะครับ มันจะไม่มีการใช้ไฟจากแบตเตอรี่ครับ ถ้าไฟจากแผงมีเยอะนะครับ ก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ ดูนะครับว่าไฟแผง จะพอต่อการชาร์จหรือเปล่าครับ ไฟแผงผมจ่ายมาได้ที่ สามพัน วัตต์ครับ เราตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ สี่สิบ แอมป์ ไฟแผงมันไม่พอนะครับ จ่ายได้แค่ สามพัน วัตต์ครับ ใช้ไฟจากแผงที่มีอยู่ครับเข้าเครื่อง จ่ายให้โหลดก่อนเลยนะครับ ที่ แปดร้อย กว่านะครับ เหลือเท่าไหร่ชาร์จลงแบตครับ นะ ตอนนี้ไฟจากแผงมาได้ที่ สองพันเก้าร้อย ครับ แปดร้อย เก้าร้อย วัตต์จ่ายให้โหลดเหลืออีก สองพัน ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ ดูที่ลูกศรนะครับ ไฟแผงได้มาเท่านี้ อันนี้ พี วี สอง ผมไม่ได้เสียบนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไฟจาก พี วี หนึ่ง นะครับ มาที่ พี วี สอง ปิดไฟจากแผงก่อนนะครับ พี วี สอง จะแสดงหน้าที่สี่นะครับ นี่หน้าที่หนึ่ง หน้าที่สอง ที่สาม ที่สี่นะครับ ย้ายมาครับ ย้ายมาแล้ว เปิดเลย มาแล้วครับ แสดงแรงดัน หน้านี้แสดงกระแสที่มาจากแผง หน้านี้แสดงวัตต์ที่มาจากแผง นะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ถ้าแผงเท่ากันครับ ต่อเข้า พี วี หนึ่ง กับ พี วี สอง สตริง มีหกแผงเหมือนกัน มีแปดแผงเหมือนกันครับ การใช้งานของแผงมันจะเฉลี่ยกันก็คือหารสองนะ เอ็ม พี พี หนึ่ง กับ เอ็ม พี พี สอง มันจะหารกันครับ จ่ายไฟออกมาเท่าๆกัน ไฟจากแผงจ่ายมาได้ที่ สองพันเก้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย ครับ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ ไฟจากแผงจะจ่ายให้โหลดก็เลยครับ ที่ แปดร้อย กว่าวัตต์ครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตดูที่ลูกศรนะครับ ถ้าชี้ไปยังแบตแปลว่าไฟจากแผง มันเหลือนะครับ ถ้า มีลูกศรชี้จากแบตออกไปหาเครื่องนะครับ แปลว่ามันใช้ไฟจากแบตเตอรี่อยู่ เดี๋ยวผม fix กระแสชาร์จ limit กระแสชาร์จไว้ที่ สิบ แอมป์ ลองดูนะครับ พอเรา fix กระแสชาร์จไว้ที่ สิบ แอมป์นะครับ มันก็จะมีการชาร์จที่บวกลบ สิบ แอมป์ครับ เดี๋ยวดูนะครับ กำลังคำนวณ ตอนนี้ใช้ไฟจากแผงนะครับ จ่ายให้โหลด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แรงดันของ แบตเตอรี่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ชาร์จที่ สิบเอ็ด สิบสอง แอมป์บวกลบครับ ใช้เท่าไรจ่ายเท่านั้น เดี๋ยวผมลองเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ โหลดที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ มาดูกันว่าตอนนี้ ไฟแผงจ่ายไม่พอนะครับ ไฟแผงได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย จ่ายให้โหลด ไม่พอก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับ แต่ถ้าไฟแผงมาเยอะนะครับ จ่ายให้โหลดเพียงพอ มันก็จะเหลือชาร์จครับ ดูที่ลูกศรครับ วันนี้ไฟแผงมาที่ สองพันเจ็ดร้อย ครับ จ่ายให้โหลด ไม่พอก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่มาอีกนิดหน่อยครับ ที่ แปด แอมป์ การทำงานของมันจะเป็นแบบนี้ ลองโหลดสักพักหนึ่งนะครับ จำไว้เลยนะครับ ใช้เครื่อง สิบ กิโลวัตต์สายแบตเตอรี่ต้องเส้นใหญ่ๆครับ เบอร์ ห้าสิบ ยิ่งดีเลยครับ และต้องเป็นสายทองแดงแท้ด้วยครับ ใครที่ใช้สายที่ เป็นสายเชื่อมนะครับ ส่วนมากจะเป็นสายอลูมิเนียม เคลือบด้วยทองแดงนะครับ ซึ่งมันใช้ไม่ได้ครับ เส้นจะใหญ่แค่ไหนก็ตามครับ ถ้าเป็นสายอลูมันจะสู้สายทองแดงไม่ได้ ถ้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ดึงไฟจากแบตเตอรี่ได้ไม่เต็มที่ครับ แรงดันมันจะตก พอตกปุ๊บมันก็ต้องการกระแสที่เยอะกว่าเดิมครับ เมื่อใช้กระแสเยอะจนอะไหล่รับไม่ไหวนะครับ อะไหล่ที่อยู่ในเครื่องก็พังครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับ อยู่นะครับ ตอนนี้ไฟแผงมาเยอะครับที่ สามพันห้าร้อย เลยครับ จ่ายให้โหลดพอครับ เหลือชาร์จอีก เก้า แอมป์ นะเพราะว่าเรา fix กระแสชาร์จไว้ที่ สิบ แอมป์ นี่ก็ทดสอบให้ดูนะครับ ผมปิดไฟจากแผงครับ เมื่อปิดไฟจากแผงครับ ก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ล้วนๆเลยดูครับ หกสิบสอง แอมป์ ถ้าใช้งานแบบ off grid ก็คือไม่มีไฟจากการไฟฟ้าครับ เวลาแบตต่ำจนถึงเมนู ยี่สิบเก้า มันจะปิดเครื่องให้เราเลย เพื่อไม่ต้องการดึงไฟจากแบตเตอรี่ลงไปอีก เครื่องนี้ก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ สวัสดีครับ